คู่เอกของรายการศึกต่อชัยวัฒน์ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน 59 โดยสจ.ต้อยแปดริ้วจัดนะครับยอดเก็บได้ 947,480 ชาวต่างชาติ 179 คนนะครับในชั้นลิงไซด์มาดูมงคลแก้ว ส.สมหมายครับนักชกจากมหาสารคามครับเจอกับดีไซน์ราชานนท์ครับจากลานสกานครศรีธรรมราชครับ นาวากาศโทวิชัยราชานนท์นะครับถอดมงคลให้กับทางด้านของ ดีไซน์ครับส่วนสุนทรอู่ทองครับ ถอดมงคลให้กับทางด้านของมงคลแก้ว ชื่อเดิมก็คือปราบปรามเล็กเพชรราชภัฏนะครับ ส่วนดีไซน์ก็ดีไซน์ครับ สีเสื้อเดิมก็คือปออินเตอร์ครับและมาเป็นดีไซน์ราชานนท์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพันตำรวจตรีสัญญารัตนไพรวงศ์ครับยก3ปล่อยตัวมาครับมงคลแก้วต่อ 2-1 แม่ขึ้นมาแล้วต่อแพงเลยครับมงคลแก้วครับ ดีไซน์นี้ก็พลุบโผล่นะครับ หายไปนานเนี่ยกลับมาภาคใหม่ก็แพ้เพชรมรกตทีเด็ด99ครับเข้าไม่ติด แพ้ขออภัยครับชนะยอดสยามสจวิชิต8ริ้วที่ลังสิตนะครับ2ไฟติดเลยครับ เมื่อ 20 กันยายนครับ ตั้งแขนไว้ ต่างคนต่างตั้งแขนนะครับวางแข้งซ้ายครับทางด้านของมงคลแก้ว แข้งซ้ายครับมงคลแก้วครับมีงัดศอกขวาครับ แทงขวาครับดีไซน์ครับ พอตีได้ก็ฮือฮาขึ้นมาครับเซียนมวย แข้งซ้ายหมัด 1-2 แล้วเสียบซ้ายตามครับดีไซน์ครับ ขวางแทงขวาครับดีไซน์ ฝันศอกขวาครับ เอาละครับโอ้มวยต่อแพ้นะครับทางด้านของมงคลแก้วครับ ปล่อยตัวยกนี้มา 2-1 เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจอดีไซน์เล่นลูกหนักครับ ทางด้านของมงคลแก้วเองก็แพ้น็อกยก3สิริมงคลมาครับ แล้วก็มาชนะน็อกยก2แสงทองน้อยธนสุรนครแบบคู่ต่อสู้ตะคิวกินที่ทองครับแล้วก็ล่าสุดครับชนะขวัญสอเพลินจิต แข้งขวาครับ มงคลแก้วแข้งซ้ายลำหมัดตามไม่ถึงครับหมดยกที่3ครับทำได้ดีขึ้นมาครับในยกนี้ ตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับเปลี่ยนเสิร์ฟไปที่ทางด้านของดีไซน์ครับพลิกมาต่อ 4-1 ครับ ดูว่าเพลงเข่านี่เร่าร้อนเหลือเกินมีวัชรชัยราชานนท์ครับ มาสอนอยู่ที่มุมครับ อดีตรุ่นพี่ ร่วมค่ายครับแต่ตอนนี้ผันตัวเองไปเป็นเซียนมวย เงินดีกว่าเยอะไม่เจ็บตัวด้วย เดินครับดีไซน์ครับเจอแข้งซ้ายของมงคลแก้วครับ ต้องเดินถึงตัวนะครับ เดินช้านะเจอ แข้งซ้ายของมงคลแก้วแน่ เนี่ยครับแข้งซ้ายครับ แต่ว่าดีไซน์ก็โต้ทุกลูกครับ ถีบขวาครับดีไซน์ ผลักออกระหว่างซ้ายเจอขวาของดีไซน์ครับ แทงเข่าแล้วอัดเข่าตามครับ หงายท้อง หันไม่มองกองเชียร์นะ มงคลแก้ว ดูแล้วขาดความมั่นใจแล้วครับ ก็สังเกตดูได้ครับนี่อย่างที่ผมเคยเรียนไปทุกครั้งว่ามวยมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดไปเชียร์ที่สนามก็ต้องหูไวตาไวครับ ดูอาการนักมวยครับ มองกรรมการครับ แล้วก็ดูตลาดหลักทรัพย์บนล็อก ควบคู่กันไปครับ แข้งขวาครับดีไซน์ ตีเข่าขวาครับมงคลแก้วกระทุ้งคืนครับโอ้โหดูฮะจังหวะดีครับ แล้วก็มาขวาต่อเนื่องครับเนี่ยครับเขาเรียกว่ามีวินาทีทองครับ พอรู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบก็ขู่ต่อ เนี่ยครับพอนักมวยที่เนี่ยครับขาดความมั่นใจก็หันไปมองทีมงานครับ ตีเข่าตีเข่าแล้วเสียบซ้ายอีกทีนึงครับมงคลแก้วเอาคืนบ้างแต่ว่าสุดท้ายครับ ก็ยังล้มไปอยู่ดีครับ1 2 3ครับหมัด มงคลแก้วรัดตี ตีเข่าซ้ายครับแต่ว่าดีไซน์ก็ยกบังไว้เสร็จสับ โยกเข้าไปครับ ดีไซน์ ใช้เหลี่ยมมาช่วยครับมงคลแก้วลากมาครับลากมาตีขวาตีซ้ายครับ ตีขวาตีซ้ายครับ สุดท้ายยังไง ตีเข่าซ้ายครับมงคลแก้ว ดีไซน์จับได้คืน แม่ก็พยายามครับมงคลแก้วครับเนี่ยครับ อยู่ค่ายใหญ่ครับ ยอมไม่ง่ายไม่ได้ครับเสียหาย โอ้ถีบขวาครับดีไซน์ มงคลแก้วต้องหาช่องเจาะต่อครับถีบขวาครับ ปล่อยให้ได้เชียร์อย่างนี้ไม่ดีนะครับดีไซน์ต้องโต้เยอะๆแล้วหมดยกที่4ฮะ โอ้สถานการณ์ในชิงดำเลยนะครับ โอ้ไปผ่อนเกมครับดีไซน์ยกนี้ จาก 4-1 ลดหวบหาบมานะครับพลิกมาทางด้านของมงคลแก้วครับพลิกต่อ 3-2 เลยครับ ไปผ่อนนิดเดียวครับโอ้โห เอาละครับยกสุดท้ายครับ 3-2 ครับมงคลแก้วพลิกมาได้เปรียบ คือจับนี่อะไรครับต้องจับอย่างนี้คืนครับดีไซน์ ตีขวาตีซ้าย ตีซ้ายครับ ตีซ้ายครับ ตีเข่าขวามาครับ เนี่ยครับต้องเดินจับตีครับดีไซน์คือเข่านี่อาชีพหลักของตัวเอง ขวางแม่มงคลแก้วก็จะว่าไปแล้วสมัยรุ่งนี่ก็ เข่านี่แหละครับ ตีขวาตีซ้ายเอาคืนเหมือนกันนะ แข้งซ้ายครับ ดีไซน์ถึงตัว หาเหลี่ยมตีขวาครับ เจอซ้ายของ ดีไซน์ครับขวาตามครับ แข้งขวาครับ เอา แม่ ฟันยางไปหลุดซะนะครับมงคลแก้ว ดูระบบหายใจ มีปัญหาหรือเปล่าอ้าวแข้ง แทงเข่าครับมงคลแก้ว เอา โอ้ ฟันยางหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหมวยชิงดำมวยได้เปรียบอยู่นะครับมงคลแก้วครับ มันหลุดง่ายไปหน่อยครับคือเหมือนแบบ คายออกจากปากเลยครับ โอ้ มาพยายามจ้วงด้วยหมัดครับ เจอแข้งของดีไซน์ครับอ้าวแลกหมัด ก็พยายามต้องพยายามต่อครับ แข้งขวาจิ้มล่างสลับบนครับดีไซน์โต้เอา ฟันยางหลุดไป3 ทีครับ โอ้ มันชักจะคับปากไปแล้วคือจริงๆแล้วน่าจะเป็นฟันยางของมงคลแก้วเนี่ยครับคือถ้าเกิดของมันจะหลุดไม่ใช่ของตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เข้าร่องฟันของตัวเองนี่ก็น่าจะหลุดตั้งแต่ยก3ยก4ครับมันต้องมีจังหวะหลุดมั่งอะครับ มา เจ้ากรรมมาหลุดเอาในยกสุดท้าย3 ครั้งไอ้2 ครั้งนี่ก็เพียงพอแล้วครับ มันกลายเป็นเจตนาไปเลยครับ อาจจะหายใจไม่ทันละครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับรู้ตัวแล้วครับมงคลแก้วลงเวทีก่อนเลยครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับสัญญารัตนไพรวงศ์ชูมือไปที่ดีไซน์ราชานนท์ครับก็หักปากกาเซียนเล็กๆนะครับขึ้นมาเป็นรองแต่ว่าเอาชนะทางด้านของมงคลแก้วไปได้สนุกครับ49-48 3 เสียงครับไพฑูรย์กบกลางณรงค์รวมจิตและก็วรศักดิ์ภักดีคำ